ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ได้พูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบอัลกอริทึม โดยการดูการโตของเวลาในการรัน นะครับ ซึ่ง การโตเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ ก็ได้แก่การโตแบบเชิงเส้นนะครับ ซึ่ง เราก็จะเขียนแบบนี้ครับว่าเป็น โอ เอ็น นะครับ เป็นการโตแบบเชิงเส้นหรือเรียกว่าเป็น linear นะครับ การโตแบบเป็น n กำลังสองนะครับ หรือเรียกว่าเป็น quadratic นะครับ การโตแบบเป็น สองกำลัง n หรือเรียกว่าเป็นแบบ exponential นะครับ ซึ่งอันนี้จะโตเร็วมากๆเลยนะครับ โตเร็วมากแปลว่า รันนานมากๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการโตแบบ O log n นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น log logarithmic นะครับ แล้วก็ log ถ้าแบบ log นี่จะโตช้ามากๆนะครับ ลักษณะของกราฟก็เป็นประมาณนี้นะครับ log โตช้ามากๆ ถ้า linear ก็เป็นเชิงเส้นนะครับ ถ้า quadratic ก็โค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้า exponential ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็มีแบบนี้ครับ เรียกว่าเป็น constant นะครับ โอ หนึ่ง นะครับ ก็คือเวลาในการรันอัลกอริทึมตัวนี้ไม่ขึ้นกับ input นะครับ เรียกว่าเป็น constant แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้ระหว่างกลางๆนะครับ ที่ไม่ได้พูดไปก็คือเป็น n log n นะครับ หรือเรียกว่าเป็น log linear นะครับ อันนี้ก็เป็นการโตแบบต่างๆนะที่เราจะพูดถึงในการเปรียบเทียบตัวอัลกอริทึมนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะ แต่ว่า เราก็อธิบายไปประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาดู นะครับ เราใช้สัญลักษณ์นี้ครับถูกไหมเราใช้ big O เนี่ยนะครับ ในการที่จะ พูดถึงการโตของอัลกอริทึมนะครับ คราวนี้ถ้าเราดูตรงนี้ครับ ดู big O นะครับ big O เนี่ย ในคลิปนี้เราบอกว่า big O เนี่ยมันก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าพี่น้องของมันอยู่นะ ก็คือ big O นะครับ big theta นะครับ big theta แล้วก็ big omega นะครับ มาดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ big O ก่อนนะครับ big O เนี่ย เช่นบอกว่า big O N นะครับ อันเนี้ยมันหมายถึงเซตของฟังก์ชันนะครับ ที่ โตช้ากว่าหรือเท่ากับ n นะครับ ก็เขียนง่ายๆนะนะครับ เขียนแบบง่ายๆเลยนะว่าเช่นอ่ะ n นะครับ ก็จะโต เท่ากับ n นะครับ หรือว่า สอง n เหมือนกันนะ สอง n ก็โตเท่ากับ n นะครับ คือในการคิด Big O นะครับ เราจะไม่สนใจค่าคงที่นะ เลขสองเนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะครับ มันก็อยู่ในกลุ่มนี้ในกลุ่มของ โอ เอ็น เหมือนกันนะครับ อยู่ในเซตของ โอ เอ็น เหมือนกัน อ่าแล้วก็ สาม เอ็น นะครับ อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ คือไม่สนใจค่าคงที่นะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่สนใจเรื่องของ การโตที่ช้ากว่านะ เช่น n บวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยครับ ไม่สนใจนะครับ ตัด สอง ทิ้งได้ ตัด สาม ทิ้งได้ ตัดบวกหนึ่งทิ้งได้ เพราะบวกหนึ่งมันคือ constant นะครับ มันโตช้ากว่า n นะครับ โตช้ากว่า linear นะครับ ก็เป็นการตัดส่วนที่โตช้ากว่าได้นะครับ หรือว่า n บวก ยี่สิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่สนใจสิ่งเหล่านี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้บ้างครับถ้าเกิดเป็น big theta นะครับ อันนี้ก็คือโตเท่ากันนะครับ โตเท่ากันก็ เอาที่เป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้เนี่ยนะฮะลอกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ นะครับ ถ้าเป็น big omega เนี่ยก็คือ โตเร็วกว่าหรือเท่ากับ n ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ลอกเหมือนกันสีน้ำเงินลอกมาได้เลยนะนะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ลอกมาไม่ได้บ้างนะครับนะ อ่ะถ้าผมเขียนว่า โอ เอ็น นะครับ อันนี้หมายถึง เป็นเซตของฟังก์ชันที่โตช้ากว่าหรือเท่ากับ n นะครับ ก็คือ n เนี่ยเป็นขอบเขตบนนะครับ โตช้ากว่าเช่นอะไรนะ เช่นอ่าเช่นหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งก็โตช้ากว่านะครับ เราก็บอกว่าโอเคหนึ่งก็เป็นสมาชิกของ โอ เอ็น เหมือนกันนะครับ หรือว่าหนึ่งอ่ายี่สิบก็ได้นะครับห้าสิบก็ได้นะครับ ก็อยู่ใน โอ เอ็น เหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็น log n ก็อยู่ใน โอ เอ็น เหมือนกันนะครับ คือมันโตช้ากว่า n นะครับ log n โตช้ากว่า n ก็อยู่ใน โอ เอ็น นะครับ ซึ่ง พอจะเอาสีแดงตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันเหล่านี้มาใส่ใน theta ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่า theta เนี่ย ยอมให้เฉพาะที่มันโตเท่ากันเท่านั้นนะครับ มันก็สีแดงตรงนี้นะครับ มันโตช้ากว่า n มันก็เอามาอยู่ในกลุ่มของ theta ไม่ได้นะครับ theta n ก็คือเป็นเซตของฟังก์ชันที่มันโตเท่ากับ n นะครับ ก็ได้แก่ตัวนี้ที่สีโซนสีน้ำเงินที่ขีดไปเมื่อกี้นะครับขีดนี้ประมาณนี้นะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูโอเมก้าบ้าง โอเมก้าเป็นขอบเขตล่าง Big O เป็นขอบเขตบนนะครับ โอเมก้าเป็นขอบเขตล่างก็คือเป็นเซตของฟังก์ชันที่มันโตเร็วกว่า n ในที่นี้นะโอเมก้า n ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเซตของฟังก์ชันที่โตเร็วกว่าหรือเท่ากับ n นะครับ ถ้าเท่ากันเนี่ยก็คืออันที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้โซนนี้เอามาใส่ได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าถามว่าอะไรโตเร็วกว่าก็ไม่ยากครับมาเขียนอีกสีหนึ่งอ่ะนะครับ ก็เป็นอะไร n กำลังสองอ่ะใส่ได้นะครับ หรือว่า n log n ก็ได้นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน นะครับ หรือว่าสองกำลัง n นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ มันก็มีมากมายนะครับ เซตเหล่านี้เขียนไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ Big O ขอบเขตบนนะครับ ก็คือห้ามโต เกิน n นะครับ ห้ามโตเกิน linear นะครับ แล้วก็ถ้าโอเมก้านะครับ Big Omega นะ ขอบเขตล่างนะครับ ก็ อันนี้เป็น linear เป็นขอบเขตล่างนะครับ คือฟังก์ชันที่มันโตเร็วกว่านี้ใส่ในนี้ได้หมดเลยนะครับ ส่วน Big Theta เนี่ยต้องเป๊ะๆนะครับ ก็คือต้องโตเท่ากันนะกับ ฟังก์ชันที่เขียนไว้ในนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาพูดถึง Big O แล้วนะครับ ก็พูดถึงอีกอันนึงนะครับ ก็คือคำว่า polynomial time algorithm polynomial time นะครับ ก็คือ เวลาในการทำงานหรือการโตของมันเนี่ยนะครับ เป็นการโตแบบ เป็น polynomial นะครับ ก็คือ เป็น O ของ n กำลัง k นะครับ ด้านบนคือ k ก็ใส่ไปนะ k ก็ จะเป็น ตัวเลขนะครับที่มากกว่าเท่ากับศูนย์ นะครับ ก็คือมองว่าเป็นกลุ่มของการโต อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะนะครับ คือจะให้ k เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะ k จะเป็นศูนย์ก็ได้ เป็น constant ก็ได้นะครับ k จะเป็นหนึ่ง linear time ก็ได้นะฮะ k จะเป็นสองก็เป็น quadratic ก็ได้นะครับ k จะเป็นสามเป็นสี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า อันเนี้ยอยู่ในกลุ่มของ polynomial time นะครับ ซึ่งถือว่า เร็วนะ แต่ว่าคำว่าเร็วอันนี้ก็ต้องมีเครื่องหมาย โค้ดด้วยนะครับ ว่าเร็วเนี่ย ถ้าเกิด k เยอะๆมันก็ไม่เร็วนะ แต่ทั่วไปก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้ก็โอเคนะครับ polynomial time มันจะดีกว่าที่จะเป็น exponential time นะครับ x นะ exponential time นะครับ อันนี้คือ สองกำลัง n นะ ซึ่งอันนี้เรา ซึ่งอันนี้คือไม่ดีนะ รอไม่ไหวนะครับ ต่อให้อัลกอริทึมแก้ปัญหาได้นะ คืออัลกอริทึมในที่นี้คือต้องแก้ปัญหาได้แหละนะครับ คำว่าแก้ได้เนี่ยอาจจะรอไปร้อยปีพันปีนะครับ แต่แก้ได้นะนะครับ แต่รอไม่ไหวนะครับ บอกแก้ได้ในเวลา exponential เนี่ยนะครับ ถ้า input ใหญ่มากๆเลยเนี่ย มันก็จะรอไม่ได้นะครับ เราก็บอกว่าโอเคอัลกอริทึมที่เป็น poly time เนี่ยดีกว่านะครับ ถือว่าเร็วนะครับ แต่อย่างที่บอกแล้วก็ต้องมีเครื่องหมายคำพูดล้อมไว้ก็คือ ถ้าเกิดค่า k มันเยอะๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะนะครับ เพื่อให้ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ สัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ Big O Big Theta Big Omega เหล่านี้นะครับ ก็ลองมาเขียนดูนะฮะ ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะ O n กำลังสองเมื่อกี้เราพูดถึง O n นะใช่ไหมครับ เราพูดถึง O n กำลังสองบ้าง ไม่นะขยับนิดนึงนะฮะ อ่า ก็มาดูทีละฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน n กำลังสองอันนี้เป็นสมาชิกของ O n กำลังสอง ใช่ไหมครับเพราะว่ามันโต ช้ากว่าหรือเท่ากับ n กำลังสองซึ่งในที่นี้คือโตเท่ากัน นะครับ เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ n กำลังสองมันก็อยู่ในอะไร เซตานะครับ n กำลังสองนะครับแล้วก็ n กำลังสองมันก็เป็น สมาชิกของโอเมก้า n กำลังสอง นะครับ อันนี้คือเคสที่มันเท่ากันนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้บ้างนะถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น log n บ้างอะนะครับ log n นะฮะ ถามว่า log n เนี่ย นะครับมันเป็น สมาชิกของ O n กำลังสองไหมนะครับ หรือเป็นสมาชิกของ theta n กำลังสองไหม หรือเป็นสมาชิกของ omega n กำลังสองหรือเปล่านะครับ อ่ะก็มาเช็คทีละตัวนะครับ Big O ก็คือบอกว่าโตช้ากว่าหรือเท่ากับ n กำลังสองอ่า log n โตช้ากว่าใช่ไหมครับก็เป็นนะ เป็นสมาชิก Big Theta คือโตเท่ากันอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ log n โตช้ากว่านะครับก็ไม่เป็นสมาชิก นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ Big Omega ก็คือ ถามว่าอันเนี้ยนะ log n เนี่ยมันโตเร็วกว่า หรือเท่ากับ n กำลังสองไหมก็ไม่ใช่นะครับมันโตช้ากว่า โอเคนะนะครับ โอเคก็เขียนให้ครบนะฮะ log n log n นะครับ คราวนี้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันอีกนะครับมาดูฟังก์ชันอันนี้นะฮะ n กำลังสาม นะครับก็ถามว่า n กำลังสามเนี่ยมันเป็นสมาชิกของ n o n กำลังสองไหมนะครับ เป็นสมาชิกของ เซตานะครับ big theta นะ n กำลังสองไหม นะครับเป็นสมาชิกของ big omega n กำลังสองหรือเปล่านะครับอย่างนี้นะ นะครับ อ่ะก็อีกรอบนึงนะครับ big O คือไงครับอันนี้มันโตช้ากว่าหรือเท่ากับตัวนี้ นะครับ คำตอบก็คือ ไม่จริงนะครับ มันโตเร็วกว่านะครับก็ไม่ใช่นะครับ ส่วน Big Theta คือโตเท่ากันก็ไม่จริงอีกนั่นแหละนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ Big Omega นะครับก็คือถามว่าอันนี้นะครับโตเร็วกว่าหรือเท่ากับ n กำลังสองไหมอ่ะแน่นอนใช่ครับ เป็นสมาชิกนะครับก็เขียนไปนะครับ n กำลังสาม n กำลังสามโอเคนะครับเพราะในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆของ Big O ก็คือ Big Theta กับ Big Omega นะครับแล้วก็พูดถึงตัว polynomial time algorithm นะครับบางทีก็เรียกย่อว่าเป็น polytime นะ polytime ก็หมายถึงว่าใช้เวลาเป็น O n กำลัง k นั่นเองนะครับ